สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น Channel กันนะครับเนาะมาจัดให้ครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับเจ้าไฮโลไทยอีกเหมือนเดิมนะครับผมมาจังหวะนี้เราก็จะจัดให้แบบเทพๆสวยงามพระรามแปดกันเลยครับผมมาทุนห้าร้อยครับวันนี้ จัดให้ครับตามคำขอ เอฟ ซี เหมือนเดิมละพี่ครับเล่นไฮโลไทยให้ดูหน่อยครับทุนห้าร้อยนะมาแต่ดอกแรกก็ดูมันก่อนครับห้าซีซีครับมา
สี่ สี่
เราก็จะจัดกันเลยครับผมมา
ห้า
ว่าเราจะทำกำไรได้เท่าไหร่ครับผมมาทุนห้าร้อยสองเปิดครับจะทำกำไรได้เท่าไหร่ครับ เอฟ ซี ขอมาเราจัดให้ทันทีครับมา ดูข้างล่างครับ ต่ำต่ำต่ำ มาครับจังหวะนี้มันต้องไหลต่ำครับมา มันจะมาตัดสูงไหลสูงไหลยาวมันมันเป็นไปไม่ได้ครับผมมา ห้าร้อยไหลไปแล้วครับหนึ่งสองสามครับมา จัดครับเต็มกราฟเต็มกราฟ ปากปากปาก <coughs> มาเจ็บคอครับตอนนี้เริ่มเจ็บคอแล้ว อากาศก็เปลี่ยนแปลงบ่อยเหลือเกินช่วงนี้ครับ ไม่ค่อยจะสบายเท่าไรครับจัดมาครับเอี่ยวมาแล้ว เอี่ยวสามสามจัดมาครับสามดอกครับสี่ดอกโอ้โห
หนึ่ง สาม สาม
กำไรเน้นๆครับผม กำไรห้าร้อยห้าสิบกันเลยครับผม บ่ธรรมดา จัดไปครับมา ต่อกันอีกสักดอกสองดอกเนี่ยบักรามาขอกำไรสักสองพันนี่จะได้ไหมวันนี้เนาะทุกคนเนาะ มา จัดให้เลยครับดอกนี้เต็มคาราเบลไหมมารอชมครับมาตามคำขอ เอฟ ซี ครับมาใครที่ขอกันเข้ามาทุนห้าร้อยสองเปิดเราจะจัดให้เลยครับถ้ามันบวกนะสองเปิดของท่าน มาครับมา เอฟ ซี ท่านใดที่ขอมาก็อย่าลืมคอมเมนต์นะดอกนี้จะจัดให้ไปครับไหลต่ำกันไปครับมา สู้หมดปอกทองหมดไปครับมาจัดมาอาหมวยขอเปิดเน้นๆหน่อยหนึ่งสองสามให้ไหม มาอาหมวยขอหนึ่งสองสามได้ไหมห้าห้าเอี่ยวแล้ว ห้าสี่เอี่ยวครับจัดมาครับอาสองดอก่ได้เท่าไรครับตอนนี้จังหวะนี้โอ้โหเปิดนี้ได้มาหนึ่งพันครับโอเคครับกำไรเท่าตัวครับ
หนึ่ง สี ห้า
เอฟ ซี ครับใครที่ขอเกมนี้กันเข้ามาก็ คอมเมนต์มาครับแล้วก็ทักแชทมานะทุกคนนะโอเคครับโอเคครับวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปที่หนึ่งพันแล้วครับผมมา กำไรห้าร้อยก็พออยู่ได้ครับผมถ้าสู้ต่อเดี๋ยวมันจะหมดปอกถอกหมดปลายครับผมโอเคครับวันนี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับผมไปก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ